ตอนนี้ก่อนเดี๋ยวไม่เอาแดงก่อนนะ
สวัสดีครับทั้งสองคนครับคู่สองของรายการครับสิงห์สยามพีบุญหลายกับพยัคฆ์อุดรอัจฉริยะประดิษฐ์หรือว่าเทพเกียรติจอมพัทยา เป็นไงบ้างดูคู่คู่ชกเราแล้วรู้ตัวเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
ดีได้ข่าวว่า 14 ไฟต์ไม่แพ้ใครเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ซ้อมดีครับ
ซ้อมดีใช่ไหมเรารุ่นพี่รุ่นน้องเขาอายุเท่าไหร่น้องปีนี้
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดน้องเท่าไหร่ครับยี่สิบห่างกันสามปี
ยี่สิบครับ
น้องเขาฟอร์มสิบสี่ไฟต์รวดเลย
ครับผม
กลัวไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่กลัวเลย
ครับผม
ทำไมครับถึงไม่กลัว ฟอร์มเขาดุมากเลยนะ
ครับผมซ้อมมาดีเหมือนกันครับ
ซ้อมมาดี จุดเด่นของสิงห์สยามเป็นไงเราเคยดูเขาชกไหม
ก็ฝีมือฝีมือจัดจ้านดีครับ
ฝีมือจัดจ้าน วันนี้เราเตรียมอะไรมารับมือเขา
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่ะสิงห์สยามของเขาเป็นมวยอะไรที่เราเคยดูมา
ก็ที่ดูว่าต่อยเพชรเมืองศรีก็พี่เขาเดิน
เดินอย่างเดียว
เดินครับ
วันนี้เตรียมอะไรมารับมือพี่เขา
ก็มีครับมีแน่ครับ
มีเกินจุดแปดใช่ไหมเป็นไง
สามสามปอนด์ครับ
สามปอนด์เยอะไหม
ก็เยอะ
เยอะอยู่ คิดว่าจะมีปัญหาไหม
ๆไม่ครับ
ไม่ ของเราไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันได้
เกือบสองเดือนได้ครับ
เกือบสองเดือนเลยโอ้โหกลัวไหมสองเดือนเลย
ครับผม
ผมผมก็ซ้อมอยู่ตลอดครับ
อ๋อซ้อมเหมือนกันกี่เดือน
ก็ประมาณสองสามเดือนเหมือนกันครับ
จะขึ้นซัดกับพี่เขาแล้วตอนเย็นนี้มีอะไรจะบอกพี่เขาหน่อยไหมอ่ะมองหน้าด้วยมองหน้าหน่อย
ก็ทำให้เต็มที่ครับ
ทำให้เต็มที่
ลงมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
พูดอะไรกับน้องเขาหน่อย
เต็มที่แน่นอนครับเย็นนี้
คิดว่าจะคิดว่าจะมีโอกาสน็อกไหม
ก็ต้องดูบนเวทีอีกทีครับ
คิดว่าน็อกเขาได้ไหม
ก็ต้องดูเหมือนกันครับ
ต้องดูเหมือนกัน อ่ะจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย ขอให้โชคดีครับทั้งสองคนครับคู่สองครับสิงห์สยามพีบุญหลายกับพยัคฆ์อุดรอัจฉริยะประดิษฐ์ครับ。